เรื่อยๆใช่ไหม มันยากเนื่องจากถ้าเกิดว่ามอนอยู่ไม่นิ่งหรือไม่ติดไฟ มันก็จะเท่ากับเบานั่นเอง
อือหือดาบฟาโว
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมอนที่เป็นบอสอาจจะเป็นแบบมอนตัวใหญ่ อ่า อยู่นิ่งๆ ให้เรายิงไม่ได้วิ่งไปวิ่งมาวิ่งพลาดอะไรขนาดนั้น จะเป็นอะไรที่เล่นได้ดีมากๆ เพราะว่า damage Reverse Melt ของการยูเนี่ยถือว่าเป็น damage ก้อนที่แทบจะใหญ่ มากๆ และทำ damage ได้ง่ายที่สุดในเกมก็ว่าได้
เฮ้ยน้องฮิว
คือแบบว่ามันยิงชาร์จยิงทีหนึ่งเนี่ยแทบจะเท่ากับ ulti ของบางตัวกันเลยทีเดียว หมายถึงถ้าทำของแรงๆอะนะไม่ต้องมาดู damage ผมหรอกเพราะว่าการยูผมไม่ได้ใช้การยูผมแค่เวลแปดสิบเองแปดสิบตั้งแต่ patch สิบจุดสองอ่ะณตอนนี้ก็ยังแปดสิบอยู่นะฮะ ตอนนี้ สามจุดสอง แล้วก็ยัง แปด สิบ อยู่
You're in for a little shock.
แต่ถ้าเกิดเรามองในอีกมุมหนึ่งณปัจจุบันการยูมีทีมให้จัดเยอะอยู่เดี๋ยวผมจะพูดในช่วงเหมือนกัน
โอ้โหแรงจังเลย
ถ้าใช้ทีมอื่นๆเนี่ยตามสถานการณ์แล้วเนี่ย
Come a little closer.
การยูเป็นตัวละครที่จัดทีมได้ค่อนข้างเข้ากับหลายๆสถานการณ์เลยเจอมอนเยอะเล่น freeze เจอแบบนี้อาจจะเล่นน้ำแข็งล้วนเจอแบบนี้อ่าเล่น Reverse Melt ได้ ก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดยังไง ไปเจอมอนแบบไหน ถ้า เกิดว่าเจอมอน
You're in for a little shock.
พุ่งไปพุ่งมาแว้นๆ ไม่อยู่นิ่งให้เรายิงแล้วเราเล่น
Come a little closer.
Reverse Melt เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันยาก แต่ถ้ากลับกันเราเจอมอนแบบพุ่งไปพุ่ง มาน่ารำคาญน่ารำคาญพุ่งไปพุ่งมาหลายๆตัวพุ่งไปพุ่งมา
Come a little closer.
เราเล่นเป็นทีม freeze รวบมาทีมเดียวกัน แช่แข็งมันแล้วยิงมันตีมันไปเรื่อยๆ โดยที่มันโดนแช่แข็งอยู่จับอะไรไม่ได้ ก็จะง่ายไปอยู่เราเอาการยูไปเล่นทีมอะไรในห้องที่เจอมอนแบบไหนความสบายมันจะอยู่ตรงนั้น เพราะว่าการยูเป็นตัวหนึ่งที่เลือกเล่นได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร
โอ้โหโอ้โหสนุก
ถือว่าทีมแล้วก็สไตล์ gameplay ในแต่ละทีมค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควร
Try not to enjoy this too much. You're in for a little shock.
สำหรับโหมด Open World แล้ว การสำรวจโลกด้วยตัวแฮนยูถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะสบายที่สุดในเกม
ฮิวหน่อย
เพราะเราสามารถ sniper ใส่